เอาละครับเอาละครับ ก่อนที่พวกเราจะลงคะแนนเพื่อเลือกกรรมการประจำซอยเฮฮาของเรา เรามาฟังนโยบายของทั้งคู่กันดีกว่าว่าเขามีนโยบายยังไงกันบ้าง ผมจะมีเวลาให้คนละ 2 นาทีนะครับ เริ่มจาก Lady First ครับ
เอาพี่ทำไมไม่เรียงตามหมายเลขครับผมหมายเลข1นะ
ไม่เกี่ยว
เห็นไหมคะพี่ป้านาอาแค่เนี้ยพระอาทิตย์ก็กดขี่ข่มเหงผู้หญิงแล้วพวกผู้ชายอ่ะเห็นแก่ตัวค่ะ
ครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมแค่ถามเหตุผลเท่านั้น ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบเผด็จการ
ไม่เป็นไรครับเชิญพูดได้เลยครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับ
ถ้าต้นข้าวได้เป็นกรรมการประจำซอยนี้นะคะ ข้อแรกต้นข้าวจะส่งเสริมกิจกรรมในครัวเรือนค่ะ
กิจกรรมในครัวเรือน วิตายแล้วอีกหน่อยซอยแล้วก็ลูกดอกกันสิครับ
กิจกรรมในครัวเรือนฉันหมายถึงกิจกรรมส่งเสริมความรักความอบอุ่นในครอบครัวอย่าง
อ้าว ก็ต้องรักสิครับ ถ้าไม่รักไม่ทำหรอก แต่พอทำแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าอบอุ่น
จริงไหมพวกเรา
ถ้าที่อะไรเหนือกว่าสะดือบ้างไหมฮะซอยถึงไม่เจริญแบบนี้ไงเรา เขาว่าพวกแกยังไม่รู้สึกอีกพวกฉันสิตั้ง เฮ้ ถ้าอยากให้ซอยของเราพัฒนานะคะ ต้องเลือกผู้หญิงที่เก่งค่ะ ต้นข้าวนะคะ สอบได้ที่หนึ่งตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมจนอุดมศึกษาเลยนะคะ ไม่เหมือนคนบางคนหรอกค่ะ สอบได้ที่บวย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 อีกบวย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 ต้นข้าวมีหลักฐานด้วยนะคะ
เดี๋ยวเล่นเอาประวัติการศึกษามาแฉกันแบบนี้มันขี้โกงกันนะครับ
ถ้าอยากให้สอบเราพัฒนานะคะ ต้องเลือกผู้นำที่เป็นผู้หญิงค่ะ มีคุณธรรมนำจิตใจ ต้องก้าวไกลยิ่งกว่าฟุตบอลไทยแน่นอนค่ะซอยเรา ขอบคุณค่ะเบอร์ 2นะคะเบอร์ 2
พูดได้ดีมากครับ พูดได้ดีมากครับแล้วผมจะเลือกนะครับ เอาละครับมาถึงผู้สมัครหมายเลขเนื้อต่อไปมันดีกว่าหมายเลข1ครับ คุณพระอาทิตย์ครับ ผมมีเวลาให้1 นาที
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เมื่อกี้ต้นข้าวคุย2 นาทีทำไมผมได้แค่1 นาทีอ่ะ
ก็หักเวลาที่กองเชียร์พวกคุณเล่นมุกไง จะพูดไหมครับ เหลือ 45 วินาทีแล้ว
พูด
พูดสิครับ
เฮ้ยอาทิตย์ทำตามที่พี่สอนรับรอง work แน่
โอเค
จะเอาโคโยตี้
พริตตี้
เอาแบบเซ็กซี่
ของนี้ชัวร์ๆแบบนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว
เฮ้ยแสดงว่าต้องมี
ทุกคนสวัสดีครับผมพระอาทิตย์ครับเบอร์หนึ่งครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งแต่ผมรักหมดใจเลยนะครับ ผมอยากทำงานเพื่อตอบแทนพระคุณที่ทุกคนมีให้ผมเสมอมา
อะไรอ่ะ
เอาน้องสาวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
บ้า
โอ้ยผมเข้าใจอะไรผิดสาวๆน่ารักแบบนี้เนี่ยผมอยากถามว่าทำบัตรประชาชนหรือยัง
ทำแล้วสิ
ไม่เชื่อ ที่อยากให้เชื่อต้องลงคะแนนให้ผมนะครับ
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาครับ
พระอาทิตย์เบอร์หนึ่งนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผมมีโชว์เล็กๆน้อยทุกคนดูนะครับเอาเลย music
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
อะไร ก็มันกระชากใจอ่ะไม่ไหวจริงเลยอ่ะ นี่ นายเอาเรื่องเพศมาล่อลวงแบบนี้อย่าทุเรศไม่มีความยุติธรรมเลยไม่แฟร์เลย
ต้นข้าวคุณยังเอาประวัติการเรียนผมมาแฉเลยนะแบบนี้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เบอร์หนึ่งแล้วทุกคนเบอร์หนึ่ง
บัดดี้หมายเลข 1 ต่อ บัดดี้หมายเลข 2 ต่อไปเลยดีกว่าครับ
หยุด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 
โอ้
ยังนับต่อไม่ได้เพราะตามข้อกำหนดของคนที่รับสมัครเลือกตั้งเนี่ยต้องฟังบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจนเสียก่อนว่าต้องทำอะไรบ้าง
โอ้ยเจ๊เจ๊ที่ผมกำลังจะชนะอยู่แล้วนะครับ
เจ๊พูดเลยดีกว่าเพราะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหน้าที่ฉันมีอะไรบ้างเพราะไงฉันชนะชัวร์
เอาละเอาละเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแบบคร่าวๆนะคร่าวๆ
ได้ครับเจ๊
ผู้ที่รับเลือกเป็นกรรมการซอยหน้าที่คร่าวๆก็คือดูแลความสงบสุขเรียบร้อยในซอยก็คือถ้ามีขโมยก็ต้องแก้ไขมีขยะมีน้ำเสียต้องแก้ไขถ้าส้วมเต็มก็ต้อง สูบส้วมมีอุจจิหมาก็ต้องเก็บฝนไม่ตกน้ำไม่ไหลค่าไฟแพงก็ต้องแก้น้ำมันแพงน้ำตาลขาดไข่ขึ้นราคาก็ต้องแก้ มีมดมีปลวกมีหนูมีแมลงสาบก็ต้องแก้
พี่พอแล้วที่กรรมการซอยหรือว่าพานโรงกันแน่
แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียวหมดเลยเหรอเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ต้องห่วงคุ้มอยู่แล้วนี่
50,000
ไม่ใช่
5,000
500
500ต่อวัน
ต่อสัปดาห์
ไม่ใช่ต่อเดือน
ต่อเดือน
มันถือว่าเป็นงานจิตอาสานะภูมิใจมากที่สองคนนี้ลงสมัครเพราะคนในซอยทั้งซอยนะรู้ว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะไม่มีใครลงสมัครเลย
พี่หัด ติ๊ด ที่บอกว่าผมเหมาะสมแบบนู้นดีแบบนั้นเนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้ใช่ไหม
นี่ ผมเฮโซ่ เหตุผลเดียวกันใช่ไหมเนี่ย นะ
เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนับคะแนนต่อเลยครับ
นับเลยนับเลยนับเลย
นับเลย
สอง
บัดดี้หมายเลข
2 2 2 1
กลับหัวหรือเปล่าเมื่อกี้กลับหัวเปล่า
บัดดี้หมายเลข
2 2 2 2
ตอนนี้คะแนนเท่ากัน แล้วบัตรเหลือแค่ใบเดียวเท่านั้น ใบนี้เป็นใบตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้
สมศักดิ์ สมศักดิ์
หนึ่งหรือสอง
บัดดี้
หนึ่งสอง
หมายเลข
เดินยังไงรถชนตาย
ติดไม่น่าเลี้ยงสามีไปเลยอ่ะ
เอามาเฮฮาหน้าซอย